ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแบบ เยอะ สองพันหกร้อย
ที่นี่ป่าไร่อเมซอนแม่ปาน
สองพันสามร้อย เอ้ยหนึ่งพันสามร้อย
ชื่ออย่างมาก
เออไม่รู้ แม่กระเป๋าแม่เลย
สวัสดีครับต้อนรับสู่ล่องแพแม่ปานนะครับ ระยะทางประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ
ครับครับห้าร้อยเมตร
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
หนึ่งชั่วโมง
แม่ปาน อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ ค่าบริการหนึ่งรอบหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับครับ
ครับ
โอ้หนึ่งร้อยร้อย
ชมธรรมชาตินะครับรอบๆนะฮะสวยงามนะครับ
ผมไม่กล้าอันกับของเรา
นี่มาจากไหนครับเชียงใหม่ มาสามสี่ปลูก เดี๋ยวเบอร์โทรอ้ามไว้ เบอร์โทร มาเดินมาแต่ให้ได้โทรหา
อืม
ได้เหรอ
<laughs> ตอนนี้เรามาเจออีกลำหนึ่งนะครับ
อืม
สวนทางกันนะครับ นี่
ขึ้นไม่ได้ก็ลอยไปว่ายไป
<laughs>
ขึ้นไม่ได้ก็ว่ายไป ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ก็ว่ายไป ขึ้นไม่ได้ก็ว่ายไป
<laughs>
เอาเกงไปเช็ดเนี่ยนะ
หยุดหน่อย
โคตรแย่อะ
เดี๋ยวแม่จับไปก่อน
ไม่เกี่ยวปะ
ขอก็
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอคนใหม่เขากะ ใจ หมูลงกินน้ำ
หมูปลายครับ
กับหมูปลา
โอ้
เนี่ยมันลงมัน หิวน้ำเนาะ
เขาจังปะมันก่อนครับ
มันก็ครับ
ไอ้หมูป่า
มันจะอยู่วงเวียนหมูเนี่ยหมูมันลบคนลบหมา งานเขาก็ประยุทธ์ แล้วเทศกาลนะเอาบตันแหละ
เขายังลองของ
หมูเนี่ยต้นทุเรียนต้นตะเคียน
โอ้ โอ้
เนี่ยต้นตะเคียนทอง เราลิดแล้วหลาน
ตัวไหนนะครับ
นั่นเลยเนี่ย
อ๋อ นี่นะครับโอ้
ครับ
สาธุ ต้นตะเคียนทองนะครับ
ไหนเป็นต้นอย่างงามตะเคียน
โอ้ สูงใหญ่มาก
มีบ้านน้อยกับปุ่นหาดเซล
เฮ้ยไม่หาป่อ ป่อนี่ไม่หา ไม่หา
นี่เพิ่นก็มาสำรวจแล้วนะ ปีหกสองตุลาหกสองอ่ะ อืมสามปีพอดี แต่บุหัว คนท่องเที่ยว ปีแรก เลี้ยงคิ้วกันเต้าคำเนี่ยหกโมง
โอ้ สบายมาก
มาอยู่มาอยู่ฟ้าหมูแมว
อ่า
ฟ้า
ครับสำหรับแขกทุกท่านที่มาเที่ยวโรงเรียนบ้านแม่ปานนะครับ ท่านจะได้สัมผัส การล่องแพในบรรยากาศชิลๆอากาศเย็นสบายแบบนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับ
นอนนอนมันละ
อืม อ่า
แต่น้อยบอกลงเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาอีไหมเดี๋ยวมาไหม
เมื่อกลางวันในรู้เขาเล่นน้ำกันน้ำเขียวตุ้มนี่น้ำฝนตกหรือว่าแล้วน้ำสีเมือง ถือว่ามันน้ำเขียวเวทละ
น้ำตื้นอยู่ตรงไหน ปานเมือง ไปที่ไหน มานี่หิวะ เลียว เลียวนะนี่
ไฟขาเข้ากับส่องสว่างแล้วเนาะ
นั่นนะครับ
เอ้าทำไมตะกี้เขาเล่นน้ำได้อะ
ลงต้องทำมันแค่นั้นแป๊บเดียวนะลูกมันไม่ของ
อ่าบริเวณนี้น้ำลึกนะครับ ขากลับแล้วนะครับ
ที่เศร้าเลยบอก
อืม
หมูนี่ยังลึกนะนะ
กินไม่ได้
เอาแล้วตอกนะ
เอามัน
เออ
ไปบ้านเราก็โมนี่ไม่เอากันกันเลยไม่เคยท้อแท้
คนถอแพ้ไปในมดปูนจ้ะ จอยก็อยู่บ้านบ่ลงมาเหรอ
หมู่ไม้กัน เพราะว่าน่ะมากับผมมีคนเนี่ยเนาะ
เออ
หมอเอามือลง อ่า เรือจะเทียบท่าแล้วแพจะเทียบท่าแล้วนะครับ ครบหนึ่งรอบ